รวมถึงอีกหนึ่งงานนะคะก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะเหมาะสำหรับนักกินแล้วก็กระตุ้นการบริโภคในประเทศด้วยนะคะกับงานนี้เลยค่ะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานกันนะคะ Gourmet and Cuisine ค่ะชวนเยือนสวรรค์นักกินถิ่นตะวันออกค่ะคุณภริดาวิริยะรังสฤษฎิ์บรรณาธิการบริหารนิตยสาร Gourmet and Cuisine เปิดเผยนะคะว่าจากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีในปีที่ผ่านมาค่ะทาง Gourmet and Cuisine จึงกลับมาจัดงาน Gourmet Foodie Party ขึ้นอีกครั้งซึ่งปีนี้นะคะยังคงความพิเศษไม่แพ้ปีที่แล้วค่ะภายใต้แนวคิด East Feast Paradise สวรรค์นักกินถิ่นตะวันออกในเส้นทางกรุงเทพจันทบุรีเพื่อเอาใจผู้ที่ชื่นชอบเสน่ห์เมืองจันทบุรีซึ่งมีทั้งทะเลสวยภูเขาเขียวขจีวัฒนธรรมหลากหลายและที่สำคัญอาหารอร่อยพร้อมใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวตลอดทริปค่ะในบรรยากาศสุดชิลตลอดเส้นทางพร้อมสัมผัสมนต์เสน่ห์เมืองจันทร์อันงดงามทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์อาหารอันเลื่องชื่อและที่พักสุดหรูณโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะอีกทั้งยังได้เตรียมของรางวัลมากมายนะคะมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทมอบให้กับสมาชิกนิตยสารและผู้ที่ร่วมกิจกรรมในปีนี้ด้วยค่ะผู้ที่สนใจนะคะสมัครร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึง สอง มิถุนายนนี้ค่ะติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเม่แอนด์กูซีน ดอท คอม และ Facebook Gourmet and Cuisine หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้เลยค่ะ
ไปร่วมทริปนะคะกับ Gourmet and Cuisine ได้แล้วค่ะ